And bye. If you finish unload and show here. ไล่ดาวแค่ไม่ดาวชุดเจิสิบแปดแปดสิบแปดแปดหกสิบแปดแปดหกอ่าสิบแปดแปดหกเอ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 บีบีบี ใช่ครับ A B